ทรราชตือรักตอนครองใจนิรันดร์
太多不可思议的感觉流转在眼前，就在两个眼神交汇的那个瞬间，不知不觉在心中多了那一份坚决。我要守护你，穿越千百万年。我在落日山脉，飞舞到光之外，你在凌云峰，拜见美人师傅，游历碧落大陆，太多让我们记住，只有你的微笑让我屈服。我穿越未眠，只为找到命中那个你，就算经历无数腥风血雨，就算神魂群灭，就算放弃一切，我陪你一起敌对整个世界，穿越万年，只为追寻命中那个你，谁都不能阻挡我的意志。我倔强的证明，你逆天的决定，原来我们是彼此命中注定。
ทางเข้ายอดเขาอินูไม่ต้องแนะนำแล้ว นี่คือตำหนักอินเซียน ทางเข้าไปสู่สวนยาหยุนเซียน นี่ที่พักอาศัยของข้า หอจิงฉุน ห้ามเจ้าเข้าข้างใน ส่วนนี่เป็นลานแยกให้เจ้า ช่วยไปเฉา นับแต่นี้ไป เจ้าก็ฝึกฝนเอาเอง
ฮะฝึกฝนเองเหรอ
แค่ระดับเล่นแร่แปรธาตุครึ่งหนึ่ง ยังไม่เหมาะให้ข้าฝึกโดยตรง ไปท่องตำรานี้ให้คล่อง ค่อยมาหาข้า
ฮะ เออ อาจารย์ ไปอย่างนี้เลยเหรอ นี่เป็นตำราเรียนเหรอ จากทฤษฎีสู่การปฏิบัติตำราโอสถหญ้าวิญญาณแง่ดินแดนปี้ลั่ว หนาขนาดนี้ ย่า ฮ่า อ๋อ
ย่า
ฮะ ฮะ
ว่างเปล่า ว่างเปล่าว่างเปล่าว่างเปล่าชักว่างเปล่าที่สุดเลย ไม่มีอะไรกินไม่มีอะไรเล่นไม่มีความสุขอาจารย์รุ่นนี้ขี้เหนียวที่สุด
วางใจได้ในท่านเจ้าต้องแข็งแกร่งขึ้น
ฮะจะเริ่มหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวได้ใช่ไหม
ไม่ จะเริ่มอ่านหนังสือแล้ว
โอ้เจ้านายของข้านี่ขยันจริงๆไม่วางมือจากตำราเลย ไม่นอนไม่กินจุดเทียนอ่านถึงรุ่งเช้า มุ่งมั่นตั้งใจไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ดูเหมือนว่าจะยังห่างจากความแข็งแกร่ง
วันหนึ่งเต็มๆฝืนจำสมุนไพรได้แค่36ชนิดเอง มาคำนวณดูหากท่องจำหนังสือทั้งเล่มใช้เวลา 2,700 วันโดยประมาณ7 ปีครึ่ง
นายท่านอย่าโกรธตัวเองไปเลยนั่นหมายความว่าเรื่องการท่องหนังสือไม่ถนัดสำหรับท่านเลย
ไม่ได้ หากเป็นอย่างนี้ ยังไม่รวมสายเลือดมืดของหนานกงหลิวอวินที่เราข้าไปรักษาหากอาจารย์เห็นข้าโง่อย่างนี้คงต้องถีบข้าออกจากสำนักแน่ ข้าต้องคิดหาวิธี ฮะสิ่งนี้ปรากฏขึ้นอีกแล้ว
ฮะนั่นนี่คือ
จำวันที่หลี่เหยาเหยาขังเราไว้ในก้อนหินได้ไหม เป็นเพราะพวกนี้เราถึงรอดจากความสิ้นหวัง
โอ้
แต่ข้าไม่รู้ว่ามันคืออะไร
นี่คือสายใยหัวใจเคลื่อนย้ายอาวุธพิเศษที่นักเวทเคลื่อนย้ายใช้ควบคุมและก็เสริมสร้างพื้นที่ตัวเองทักษะมหัศจรรย์ที่จำเป็นสำหรับการเดินทางและอยู่บ้าน
ฮะ งั้นช่วยข้าท่องหนังสือได้ไหม
อันนี้คง
<laughs> เอาล่ะข้าเชื่อเจ้าว่ามันคือทักษะมหัศจรรย์สายใยแห่งหัวใจเอ๋ยช่วยแก้ปัญหาครั้งใหญ่คำขอร้องข้าไม่มากไปแค่ท่องหนังสือจบก็พอ ฮะ สายใยข้าล่ะ ฮะ ฮะ
นาย
นี่มันอะไร นี่ข้าทำลายพื้นที่ของตัวเองเหรอ ฮะ
หา
ข้าก็ปกตินะ แต่มันยังพูดไม่จบสักคำ หรือข้ามีพลังเคลื่อนย้ายสูงขึ้น ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ข้าเคลื่อนย้ายด้วยความเร็วสูง แต่เป็นตัวพื้นที่ที่ช้าลง เวลาก็เพิ่มขึ้นหลายทันใด <laughs> ทักษะมหัศจรรย์จริงๆ ทีนี้ก็มีเวลาให้ข้าท่องหนังสือไปเรื่อยๆ
ในเวลาเพียงไม่กี่เดือน พลังทางจิตวิญญาณของเจ้าบรรลุครั้งใหญ่สองครั้ง ยังรู้จักกลับมาฝึกฝนเพิ่มความแข็งแกร่ง ดีมาก อาจารย์เปิดสถานที่ให้เจ้าฝึกสมาธิที่เหลยเจอ
ขอบคุณอาจารย์ นอกจากนี้ศิษย์ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง อาจารย์รู้ที่มาปรมาจารย์ดงอินหรือไม่
ฮะ เจ้าถามเพื่อตัวเอง หรือถามเพื่อคนอื่น
ปรมาจารย์ฉลาดและทรงพลัง แต่ว่าในวันงานที่เรียกลูกศิษย์นั้น เกิดการลอบสังหาร นางฟ้าเหยียนเสียก็มาได้เหมาะเจาะ คิดดูแล้ว เหมือนเขายอมให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น
เขาไม่ชอบเหยาเหยา เลยยกนางให้นางฟ้าเย็นเสีย นี่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ แต่มันเกี่ยวอะไรกับเจ้าล่ะ
คนที่ถูกเขารับไว้เป็นศิษย์มีความสำคัญกับข้า
ข้าแน่ใจว่าเขาไม่ทำร้ายเพื่อนคนสำคัญของเจ้าหรอก
เพราะอะไร
เจ้าทายสิ <laughs>
ทำไมอาจารย์ก็ยังปิดบัง พวกท่านรู้อะไรมากัน ไม่เป็นไร ช่างมันเถอะ
นางฟ้า ไม่ใช่สิ อาจารย์เหยาเหยาผิดไปแล้ว ข้ายอมฝึกฝนกับอาจารย์แล้วอะ นี่ นี่ถ้าทำอะไรใส่หน้าข้า ปวดเหลือเกิน
ข้าช่วยล้างเครื่องประทินโฉมให้เจ้าไง
ล้างเครื่องประทินโฉมอะไร นี่ข้าหน้าสด
หน้ากากที่ข้ากลั่นออกมานี้กำจัดวิชาโบราณแปลงโฉมได้ แสดงให้เห็นถึงใบหน้าที่แท้จริง อดใจรอดูไม่ไหวจริงๆ ว่าเจ้าเป็นพวกเดียวกับเขาหรือไม่
ท่านพูดอะไรเนี่ย ข้าไม่รู้เรื่อง ข้าก็ไม่เคยแปลงโฉมอะไรนั่น
พวกเราจะได้คำตอบเร็วๆนี้ ส่วนพี่วินข้า ก็ใกล้มาถึงแล้วล่ะ <laughs>
น่าเบื่อที่สุดเลย เหมือนตัวเองเป็นเทพเฝ้าประตู ใครก็ได้ช่วยข้าทีฮะ
<laughs>
จับเจ้าได้แล้ว จดหมายจากพี่จิ้นอ๋องให้นายท่านนี่ ข้าเชิญนายท่านดูแล้วกันหลังการจากลาใจยังคำนึงหา รอคอยอย่างแน่วแน่ที่จะได้รับจดหมายจากเจ้าเจ้าสบายดีนะ พี่จินอ๋องนายท่านสบายดีคนที่ไม่สบายคือข้าต่างหากแล้วคิดถึงท่าทางที่ท่านป้อนข้าและหีบสมบัติของท่านใช่แล้ว ข้าตอบจดหมายพี่จินอ๋องได้นี่ให้เขาส่งของพิเศษมาให้ข้า ขอให้พี่จินอ๋องส่งคริสตัลให้ข้าหน่อย นี่
นี่ลั่วๆเป็นคนวาดงั้นเหรอ หมายถึงอะไรกันน่ะ หรือว่า ลั่วๆก็คิดถึงข้างั้นเหรอ
เพียงแค่หลายสิบวันกลับเหมือน5-6 ปีหัวใจแตกสลายเป็นเสี่ยงข้าก็ว่าใช่จะไม่เศร้าถึงขีดสุดอะไรคือดูแลตัวเองให้ชีวิตยืนยาวคริสตัลล่ะคริสตัล อะไรคือเสี่ยงล่ะเนี่ยเฮ้ยอะไรกันเล่าเฮ้ย พี่จินออกน่าจะเข้าใจนะ
ลั่วๆส่งดอกไม้มาดอกนึงเหรอ ดีละข้าจะตอบแทนด้วยดอกไม้10,000 ดอก
เมื่อก่อนป้อนข้ากินสมบัติแปลกใหม่ตอนนี้ป้อนข้าด้วยดอกไม้สดเหรอ สองมาตรฐานชัดๆพี่จินออกจะขี้เหนียวไม่ได้นะ เมื่ออยู่บนภูเขาแสงแดดจะแผดจ้า ข้าไม่อยากดูแล้วข้าเปลี่ยนใจแล้วไปหาของพิเศษกินกับอาจารย์ลุงดีกว่า อาจารย์ลุงอาจารย์ลุงท่านอยู่ไหน ข้าได้กินละ ข้างในต้องมีของวิเศษอาจารย์ห้ามให้นายท่านเข้าไปแต่ไม่ได้ห้ามข้านี่
เจ้าจะไปไหน
ไม่สนุกเลยข้าจะกลับไปหานายท่านฮะ ทำไมข้าขยับไม่ได้ล่ะ อาจารย์ลุงท่านใช้พลังเคลื่อนย้ายกลับขาข้าเหรอ
ช่วงนี้เจ้าอย่าไปรบกวนนายท่านเจ้า นางกำลังขยันเพื่ออนาคต
อาจารย์ลุงข้ารู้สึกว่าท่านดูเหงานิดหน่อย
หืม
ไม่ใช่ข้าหมายถึงท่านหิวแล้วข้าเลี้ยงท่านกินอะไรหน่อยข้ามีอาหารที่ถนัดแนะนำ
อาหารถนัด
ฮ่า ฮู้
30 วัน ท่องจบสักที ฮะ คือว่าอาจารย์ไม่เจอกันนานเลย
คิดไว้แล้วว่าเจ้าท่องจบวันนี้ ไปกันเถอะ
ไปไหนเจ้าคะ
จากทฤษฎีสู่ปฏิบัติจริง
เออ
ตอนนี้พวกเราปฏิบัติจริงกัน
อาจารย์ ฟ้าเพิ่งสว่างเองนะ เราจะไปไหนกัน
สวนยา เก็บยา เทคนิคการเก็บเกี่ยว ลักษณะเด่นของผลปี้เซียว เจ้าคงจำได้
อ่า
วันนี้ฝึกการเก็บผลปี้เซียว
เจ้าค่ะ
ฮะ
เจ้ารออยู่ที่นี่
เออ
อาจารย์ ท่านน่าจะอธิบายก่อนว่าสวนยาเป็นแนวตั้งนะ
ได้ ข้าจะอธิบายก่อนว่า หากเจ้าตกลงไป ข้าไม่ช่วยเจ้าแน่นอน
รูปร่างเหมือนแกนหมุน ผิวนอกเป็นสีฟ้าเส้นใบคล้ายมีด กลิ่นแรงและมีรสฝาด มีฤทธิ์ล้างไขกระดูกบำรุงร่างกาย นี่แหละผลปี้เซียว น่าจะเป็นอันนี้ เช้าเย็นแบ่งหยินหยาง รุ่งอรุณเป่าปี้เซียว ถึงเวลาเก็บผล ไม่ถึงเลย ต้องเหยียบบนพื้นก่อน ก้าวสุดท้าย แต่ก่อนรากผลปี้เซียวหลุดห้ามจับด้วยมือ ต้องรับยังไงล่ะ คิดออกแล้ว
อยากมีชีวิตรอดไหม งั้นก็รีบหน่อย
เรียกอะไรเจ้าคะ
รีบนึกดูว่าการเคลื่อนย้ายพื้นที่ของเจ้าใช้ยังไง ข้าจะปล่อยมือแล้ว
เคลื่อนย้ายพื้นที่
ยินดีด้วย ฝ่าอุปสรรคแรกเคล็ดวิชาควบคุมพื้นที่
ที่แท้ นี่คือการสอนวิชาเคลื่อนย้ายและเล่นแร่แปรธาตุไปพร้อมกัน
ยังถือว่าฉลาด สวนยาแนวตั้งสำหรับคนอื่นอันตรายมาก แต่ในสายตานักเวทเคลื่อนย้าย ที่นี่คือสวนสนุก ไปเถอะ หากระสายยากลั่นยาปี้เสียวให้ครบ
อืม อาจารย์ส่งการบ้าน
การบ้านเหรอ ข้ารับแต่ยาปรุงเสร็จ ให้เวลาพักครึ่งก้านธูปแล้วเริ่มบทต่อไปได้
รับทราบ
การปรับแต่งยาต้องเชี่ยวชาญในการควบคุมไฟ ไฟอ่อนเกินไป ขาดพลังในการเผาไหม้ ไฟสูงเกินไปทำให้ตื่นตระหนก ไฟลอยเกินไป เสี่ยงต่อการระเบิด เป็นนักเวทเคลื่อนย้ายคนหนึ่ง ไฟของเราไม่เพียงแต่มีพลังทางจิตวิญญาณ แต่ต้องการพลังพื้นที่เพิ่มเติม ต้องควบคุมการเกิด การเปลี่ยนแปลง และการทำลายล้างได้อย่างสมบูรณ์แบบ ขั้นตอนทั้งหมดอยู่ที่ใจของเจ้า บรรลุทักษะนี้สามารถปรุงยาได้ตามต้องการ ยื่นมือมา
ข้าจะลองดู อาจารย์ท่านดู เปลวไฟของข้าควบคุมได้ดีใช่ไหม อาจารย์การบ้านเสร็จแล้ว อ้าวไปไหนซะแล้ว ทำไมหนาวอีกแล้วล่ะ
ฮะ
แค่อยากได้ยินคำชมจากเขายากนักเหรอ แต่ไม่เป็นไร รอข้าปรุงวิญญาขั้นสูงก่อน อาจารย์คงมองมาที่ข้า
อาจารย์ลุงจะต้องมองท่านไม่ละสายตาแน่นอนเลย <laughs>
กลับหลังหัน
นายท่านถ้าเก็บยาพิเศษมาเยอะมากเลย
ดูสิรู้จักทุกชนิดไหม
นี่คือแผ่นเงินดาวเรืองล้างความร้อนขับสารพิษกระจายเลือดหยุดนิ่งทำให้เลือดไหลเวียน ดอกเบญจมาศป่าระบายความร้อนลดอาการบวม
<laughs>
รีศูนย์ขับลมและความอับชื้น แต่ว่านายท่านทำไมท่านเก็บแต่ยาพิเศษมารักษาอาการหวัด
ยิ่งง่ายก็ยิ่งเป็นเทคนิคการกลั่นยา ข้าจะใช้วัตถุดิบพวกนี้กลั่นยาแก้หวัดที่มีรสชาติดี
จากนั้นก็เอาไปขายในตลาด
ดีเลย ข้ารับหน้าที่เก็บกลั่นยา เจ้ามีหน้าที่ขาย
แม้ต้องตั้งชื่อยาสักชื่อในเมื่อตอนนี้นายท่านรุ่งมากยาตัวนี้ก็เรียกว่า666
ที่จริงกลับกันก็ได้นะ
999ทำไมล่ะไม่ใช่เพราะอะไรกันน่ะท่านให้เหตุผลหน่อยสิ ไม่งั้นข้าชอบ666มากกว่านะ ฮะ รอเดี๋ยวนายท่านดูเหมือนข้าเห็นอะไรบางอย่าง ไม่ใช่มั้งนี่มันกระดิ่งลม ช่วยเสริมพลังปราณและก็พลังวิญญาณทำให้บรรลุตบะหลายขั้นกระดิ่งลมวิเศษที่ผู้ฝึกตนทั่วโลกหาซื้อไม่ได้
คืนมาให้ข้า
ไม่เอานะข้าขอดูหน่อยมีหน้าวันนี้ถึงดูมีความสุขที่แท้ไม่ใช่เพราะยาแก้หวัด999เป็นเพราะกระดิ่งลมวิเศษ นายท่านเป็นอะไรไปมีพิษเหรอฮะ เราเข้าไปในพื้นที่ใช้น้ำสวรรค์ล้างตาดู
พื้นที่
ฮะฮะ ฮะ
เดี๋ยวก่อน เหมือนกระดิ่งลมวิเศษย้ายไปปลูกในพื้นที่
ย้ายไปปลูกฮะ
โตเร็วขนาดนี้เลย ดูเหมือนดินและน้ำในพื้นที่ข้าดีเป็นพิเศษ เอามาปรุงยาได้ใช่ไหม
ใช้อันนั้น
ใช่แล้ว เริ่มกันเลย
รีบกินลงไปหายใจเข้าลึกๆมีสมาธิแล้วดูผล
ตัวยานี้ดูดซับและทรมาน ส่งผลกับพลังชีวิตข้า ดึงเส้นเลือดวิญญาณของข้าปวดเหลือเกิน แต่กลับรู้สึกดูดซับแก่นแท้ฟ้าดินได้มากขึ้น ระดับตบะเพิ่มสูงขึ้น
นายท่านเป็นยังไงบ้าง ฮะ จะบรรลุแล้ว เป็นนักเล่นแร่แปรธาตุขั้นพื้นฐาน ไม่มีวี่แววจะหยุดเลย หรือว่าอยากจะบรรลุต่อกลายเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุระดับกลางก็ไม่นะ บรรลุขึ้นสูงอีกแล้วข้ายังไม่เคยเห็นใครที่บรรลุขั้นพื้นฐานไปสู่ขั้นสูงเลย วินาทีนี้ดูไม่ดี น่ากลัวมากรู้ไหม นายท่านเป็นอะไรไหม
ข้าไปบอกอาจารย์ก่อน
ฮะ ดูเหมือนเราจะแข็งแกร่งขึ้นแล้วจริงๆอะ
任你骄傲千般多嚣张，在我眼中你只是我的云。傲照轻狂，是因为我在你身旁。任我晴时容颜热痴狂，我也只是那属于你的落。我的红尘也只愿意让你独享。原来相爱就是牵手绝不放开，原来一句话就能够翻江倒海，悲欢聚散无奈，也仍会期待。原来山盟海誓只求一个心安，原来有你在就敢向地老天荒，就算刀山火海，我也敢闯。